ครับสวัสดีนะครับวันนี้ก็เป็นวัน แรกของเดือนพฤศจิกายนคือวันพุธที่หนึ่ง ขอพระคุณความรักของพระเจ้านั้นอยู่กับพวกเรา ในพระธรรมสดุดีบทที่เก้าสิบสองผมตั้งหัวข้อว่าพระยาเวห์ผู้เที่ยงธรรมซึ่งพูดใน ข้อที่สิบห้าเพื่อแสดงว่าพระยาเวห์นั้นเที่ยงธรรม เที่ยงธรรมยุติธรรมนะครับที่พระองค์ได้ทรงปฏิบัติตอบสนองต่อคนอธรรมและคนชอบธรรม นะครับ แล้วเรามาดูแบ่งข้อคิดออกมาเป็นสามข้อคิดด้วยกัน ข้อคิดประการที่หนึ่ง พระคัมภีร์พูดถึงคนอธรรมอยู่ในข้อที่หก ถึงข้อที่เก้า คนอธรรมมีลักษณะอย่างไรบ้างเขาไม่รู้และไม่เข้าใจ นะครับไม่รู้เรื่อง แล้วก็ไม่เข้าใจเขาถือว่าเป็นคนโง่คำว่าโง่นี้ไม่ใช่หมายถึงมี ไอ คิว ต่ำ แต่ว่าเป็นคนที่ไม่ขาดความเข้าใจหรือความสามารถทางศีลธรรม ที่จะรู้เรื่องของพระเจ้าหรือพระราชกิจของพระเจ้าซึ่งกล่าวใน นะครับข้อที่สี่นะครับ แล้วก็ข้อที่ห้า เพราะฉะนั้นผลของการที่ไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจนั่นเองทำให้เขาเองกระทำความชั่ว นะครับ แล้วลักษณะอีกอันหนึ่งที่พระคัมภีร์พูดถึงว่าคนอธรรมเขาเจริญขึ้นนะครับ แต่ ผลบั้นปลายชีวิตนั้นเขาจะพบกับการถูกทำลาย แล้วก็การกระจัดกระจายความพินาศทั้งหมดเหล่านี้นี่เนี่ย เอ่อ เป็นการพูดบรรยายถึงคน อธรรม ให้เรามาดู การนำไปใช้นะครับ เมื่อมนุษย์เราที่ไม่รู้เรื่องพระเจ้าหรือ ไม่เข้าใจพระเจ้า ไม่ได้เชื่อในพระเจ้าผลที่ตามมาชีวิตของเขา นั้นเนี่ยเขาก็จะทำไมครับ เขาก็จะประพฤติตัวที่ชั่วและเลวทรามและรวมทั้งการข่มเหง นะผู้ คนชอบธรรมและแม้กระทั่งนะครับต่อสู้กับ พระเจ้าเองด้วย ประการข้อคิดประการที่สองเราอย่าไปอิจฉา นะครับคนอธรรม เพราะเราเห็นคนอธรรมดูเหมือนผมใช้คำว่าดูเหมือนเขากำลังเจริญขึ้นอยู่ในข้อที่เจ็ด หลายครั้งนะครับเราเห็นคนชั่วคน อธรรม คนโกงนะครับ เอ่อ งอกขึ้นอย่างหญ้าแล้วก็ทำความชั่วทุกคนก็เจริญขึ้น อันนั้นเรามองที่ปัจจุบัน แต่ถ้าเราอ่านต่อไปในข้อที่ตอนท้ายข้อที่แปดข้อที่เก้าก็จะรู้ว่าผลบั้นปลาย นะครับเขาจะถูกทำลายผลบั้นปลายเขาจะพินาศไปและก็กระจัดกระจายไป ทั้งหมดเหล่านี้เมื่อเราเห็น คนชอบธรรมไอ้คนอธรรมนะประพฤติตัวที่ไม่ถูกต้องกระทำความชั่วคดโกงเอาเปรียบ ข่มเหงคนชอบธรรม เราอย่าไปอิจฉาเขา เราเพียงแต่รอเราเอ่ออย่าไปทุกข์ใจแทนเขาผมใช้คำว่าอย่างนั้น แต่ให้เรารอเวลาของพระเจ้าอย่าดูที่ปัจจุบัน แต่ให้รู้ ในระยะยาว ในอนาคตนะครับเขาเองจะต้องรับผลสิ่งที่เขาเองกระทำ เพราะหัวข้อวันนี้คือพระยาเวห์เที่ยงธรรมให้เรามาดูข้อ ที่สองครับคือคนชอบธรรมที่พูดถึงอยู่ในข้อที่สิบถึงข้อที่สิบสี่ ในข้อที่สิบ สิบเอ็ดนะครับดูเหมือนพูดถึงคนเขียนเอง เป็นไปได้ว่าดาวิดเขียนพระธรรมเล่มนี้หรือใครเขียนไม่ได้ปรากฏพูดออกมา แต่พระองค์ทรงยกชูข้าพระองค์ ขึ้นเขาใช้คำว่าข้าพระองค์ ข้าพระองค์ในข้อที่สิบกับข้อที่สิบเอ็ดแต่พอหลังจากข้อที่สิบสองเป็นต้นไป นะก็จะพูดถึงคนชอบธรรมแต่เรารวมกัน มา ว่าพระเจ้าทรง อวยพร หรือพระองค์ทรงนำคนชอบธรรมอย่างไรบ้าง ข้อคิดนะครับ สองจุดหนึ่ง พระองค์ทรงยกชูเขา ข้า เขานี้เป็นแสดงถึงกำลังพลัง นะครับ แล้วก็อำนาจ อันนี้พูดถึงพระเจ้าจะยกคนของพระองค์นะครับขึ้น โดยเฉพาะถ้าดาวิดในฐานะที่เป็นกษัตริย์นะครับเราจะมีเขาจะยกยกขึ้นมีกำลังเหมือนอย่างเขาของวัวกระทิง นะครับ ที่จะ ทิ่มแทงศัตรู สองครับเทน้ำมันใหม่บนข้า น้ำมัน นะเป็นภาพ แสดงถึง สัญลักษณ์ถึงของพระวิญญาณ ของบริสุทธิ์ถ้าโดยเฉพาะในพระคัมภีร์ใหม่ นะการเจิมด้วยน้ำมัน การพูดถึงภาพของพระวิญญาณ เพราะฉะนั้นพระเจ้าจะประทานน้ำมันและไม่ได้เป็นน้ำมันเก่าเป็นน้ำมันใหม่ พันธสัญญาใหม่ พระพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะสถิตอยู่ในชีวิตของผู้ที่เชื่อทุกคน แล้ว สองจุดสาม ครับพระองค์ทรงกำจัดศัตรู นะ ตาจะเห็น ศัตรูพ่ายแพ้หูจะได้ยินถึงความล่มจมของเขา นั้นหนุนใจพวกเราก่อนหน้านี้ เราเห็นคนอธรรมเจริญอย่าไปทุกข์ร้อนใจเพราะว่าวันหนึ่งอนาคตเราจะเห็นด้วยตาและได้ยินกับหูของเราถึงความล่มจม หรือความพ่ายแพ้ของศัตรู หรือคนอธรรม แล้ว ข้อคิดนะครับ สองจุดสี่ ทรงช่วยข้าให้งอกงามเจริญขึ้นอยู่ในข้อที่สิบสองถึงข้อที่สิบสี่ผมเองอยากจะอ่านข้อนี้นะครับ สิบสองบอกคนชอบธรรมจะงอกอย่างต้นอินทผลัม เขาจะเจริญขึ้นอย่างต้นสนสีดาในเลบานอน ซึ่งปลูกไว้ในพระนิเวศของพระยาเวห์และงอกงามในบริเวณ พระนิเวศของพระเจ้าของเรา มันยัง ออกผลเมื่อแก่แล้ว มันมีน้ำเลี้ยงเต็มและเขียวสดอยู่ ทั้งหมดเหล่านี้เป็นภาพที่ยกเปรียบเทียบบรรยายถึงคนชอบธรรม ว่าเขาจะเป็นคนมีลักษณะเหมือนอย่าง ต้นไม้สองต้นคือต้นอินทผลัมกับต้นสนสีดา ที่ปลูกไว้ในเลบานอน ลักษณะของต้นอินทผลัมนะครับเป็นต้นไม้ยืน ยืนขึ้น ตั้งมั่นนะครับอายุยืนยาว นะประโยชน์ของต้นอินทผลัมใช้สำหรับแกะสลัก นะครับนั้นเป็นประโยชน์ ซึ่ง ส่วนต้นสนสีดานั้นเป็นต้นไม้ที่แข็งแกร่ง มั่นคง นะครับ ซึ่งโซโลมอนใช้ต้นไม้สนสีดามาสร้าง พระนิเวศของพระเจ้า นั้นเป็นภาพที่จะบอกให้ สื่อความหมายให้กับพวกเราทางฝ่ายวิญญาณว่าคนชอบธรรมนั้น จะยืนขึ้นตั้งมั่นคง อายุยืนยาวและทำไมแข็งแกร่ง นะครับเหมือนอย่างต้นไม้ทั้งสองต้นนี้ ชีวิตของคนชอบธรรม จะ ยืนขึ้นเจริญขึ้น ตั้งมั่นคงยืน ยาว และ แข็งแกร่งหนักแน่น ทางฝ่ายวิญญาณจิตนะครับ เพราะฉะนั้นจะเป็นไปได้อย่างไร ได้ครับคำตอบอยู่ในข้อที่สิบสามซึ่งปลูกในพระนิเวศของพระยาเวห์ เมื่อเราเองชีวิตเราถูกปลูกไว้ อยู่กับพระเจ้า ในพระนิเวศของพระเจ้า ในคริสตจักรของพระเจ้าความสัมพันธ์ของเราเองที่มีกับพระเจ้า นั้นเป็น รากเป็นฐาน นะครับที่จะนำธรรม สร้างชีวิตของพวกเราให้ ยืนขึ้นตั้งมั่นคงยืนยาว แข็งแกร่ง และหนักแน่นทางด้านฝ่ายวิญญาณจิตนะครับเพราะฉะนั้น นั่นเป็นข้อคิดที่ดีชีวิตคริสเตียนนะครับเราจะแยกจากพระเจ้าไม่ได้ หลังจากที่เรารู้จักกับพระเยซูกลับใจบังเกิดใหม่แล้วชีวิตเราต้องติดสนิทหรือพระคัมภีร์ใช้ตอนนี้ว่าปลูกไว้ใน พระนิเวศของพระเจ้าเราปลูกชีวิตของเราไว้ที่ไหน นะครับในพระนิเวศของพระเจ้าเราก็จะเก็บเกี่ยวผลดังที่ พระคัมภีร์พูดแต่ถ้าเราปลูกไว้ในโลกปลูกไว้กับเงินปลูกไว้กับสิ่งที่เป็นของอนิจจังหรือเนื้อหนัง เราก็จะเก็บเกี่ยวผลความเปื่อยเน่าของเนื้อหนังนะครับ ข้อที่สิบสี่ครับมันยังออกผลเมื่อแก่แล้ว มันยังมีน้ำเลี้ยงเต็มและเขียวสดชีวิตของ นะครับคนชอบธรรมที่ปลูกไว้กับพระเจ้าที่อยู่ในพระเจ้านั้นไม่ใช่เพียงแต่ตอนช่วงหนุ่มที่เขาเองจะเจริญ งอกงามเท่านั้น นะครับแต่ว่าชีวิตเมื่อแก่แล้ว อายุมากขึ้นเป็นผู้อาวุโสไม่ใช่หมายถึงหยุดไร้ค่านอนรอคอรอคอยความตาย แต่ว่าพระเจ้าบอกว่าที่นี้พระคัมภีร์บอกว่าจะเกิดผลได้ และยังสามารถเกิดผลได้ นะครับเหมือนอย่างตอนช่วงที่เป็นวัยหนุ่ม และเพราะว่าอะไรเพราะมีน้ำเลี้ยงเต็ม และเขียวสดอยู่เสมอ ขอพระเจ้าช่วยพวกเราทุกคนโดยเฉพาะ ใน เสรีภาพซึ่งมีผู้อาวุโสหลายคนพระคัมภีร์บอกผมไม่ได้บอกว่าเราแก่แล้วเราสามารถเกิดผลได้แต่ชีวิตของเรานั้นจำเป็นจะต้องปลูกอยู่ในทำไมครับในพระนิเวศของพระเจ้าเราสามารถทำอะไรได้เหมือนอย่างตอนช่วงที่เรายังเป็นวัยหนุ่ม แต่เรายอมและกล้าที่จะทำหรือเปล่า เราสามารถที่จะให้พระเจ้าใช้พวกเราได้เหมือนอย่างตอนช่วงที่เป็นวัยหนุ่มเหมือนอย่างคนหนุ่มสาว เรายอมให้พระเจ้าใช้เราหรือเปล่า ขอพระเจ้าเปิดตาใจพวกเราให้เราได้เห็นความจริงนี้ ข้อคิดประการที่สามครับคนชอบธรรมสนองพระคุณความดีของพระยาเวห์อยู่ในข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สี่ โดยทั่วไปบทประพันธ์ของคนฮีบรู จะเขียน คำสรุปก่อนมาก่อนและค่อยบรรยายต่อไปผมจึงเอาข้อหนึ่งกับข้อสี่ไว้ตอนท้ายเป็นข้อสาม นะก็คือสนองพระคุณสนองพระคุณเพราะพระเจ้านั้นทำไมครับเที่ยงธรรม ยุติธรรมที่ตอบสนองกับคนชอบธรรมและคนอธรรมตามผลที่เขาเองทำไมครับได้หว่านหรือได้กระทำ มีสามสิ่งที่คน นะ ชอบธรรมควรจะสนองพระคุณความดีของพระเจ้าหนึ่งให้ขอบคุณพระเจ้าประการที่สองให้ร้องเพลงทำไมครับสดุดีแด่พระยาเวห์สามประกาศความรักและความสัตย์ซื่อของพระองค์ให้กับ ชาวโลกคนที่ไม่ได้รู้จักกับพระเจ้าได้มีโอกาสได้รู้จักความรักและความสัตย์ซื่อของพระองค์